Dragon Quest ตำนานผู้กล้าอาเบล ตอนที่ สิบสาม ปีศาจอ้วนได้อ่านสารมังกรอีกครั้ง และพบว่ามันเขียนเอาไว้ว่าหินเวทมนต์สีแดงจะได้ชาร์จพลังและควบคุมมังกรได้ บารามอสจึงเสกปีศาจตัวใหม่ให้ไปนำกุญแจทองคำที่หอคอยนาจิมิมาให้เขา เหล่าปีศาจมุ่งหน้าไปที่หอคอย กลุ่มอาเบลก็ถูกวาร์ปมาใกล้ๆกับหอคอยเช่นกัน มีประตูใหญ่ยักษ์ขวางทางอยู่ เวทมนต์ของยานักก็ทำลายประตูไม่ได้เดซี่จึงลองหาทางเข้าอื่นดูก็เจอกับเด็กชายที่ถือปืนฉีดน้ำเป็นอาวุธ เขาบอกว่ารู้ทางเข้าอีกทาง เขาจะบอกถ้าเดซี่รับเขาเป็นลูกศิษย์ เดซี่จำใจไม่มีทางเลือกจึงได้รับปากไป พวกเขาไปตามทางที่เด็กน้อยบอก เด็กน้อยจึงถามว่าจริงไหมที่ตำนานบอกว่ามังกรจะทำลายโลก อาเบลบอกว่ามังกรน่ะจะปกป้องโลกต่างหากเล่า บารามอสคงจะหาพลังของแห่งการทำลายอยู่แน่ๆ ระหว่างทางมีมอนสเตอร์มาขวางทางเอาไว้ แต่พวกเขาก็ผ่านมันไปได้ กุญแจทองคำอยู่ในเท้าของนกตัวหนึ่ง อาเบลลองเรียกนกตัวนั้น มันก็บินมาหาอาเบลได้กุญแจแห่งทองคำมา กลุ่มปีศาจของบารามอสก็ได้เข้ามาต่อสู้เพื่อแย่งชิงกุญแจทีมของอาเบลสามารถจัดการพวกมันลงได้และเจอหีบสมบัติ เมื่อใช้กุญแจไขก็เจอกับสมุนไพรแห่งชีวิต เดซี่มอบมันให้เด็กน้อยเพื่อนำไปรักษาพ่อที่ป่วย พวกเขาเจอแผนที่และเบาะแสความลับของมังกรสถานที่ต่อไปแล้ว และพร้อมที่จะเดินทางกันต่อไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ติดตามได้ใน Dragon Quest ตำนานผู้กล้าตอนต่อไปกันนะครับ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปตอนต่อไปกันแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องนายซับไทยเกมกันนะครับ สวัสดีครับ